โอ้ส่นาายิตดูตเกวิสนอายุลยนยมเกีลอินาย่ติตเดสัลันเนสัลันน้อมน้อลจับบสัลัลักหยุบาชนตาวดลยติตเดเมืคุ้มันพ่อเนาหมันนิ่อลจาไดอาเวเลเลหามาบุนิค่าเล่องบาฮาลาค่าเลอากูฮสีข้านออ่ยู่ฮนิมาลอเอดูหมาลอแททังแเรเลยเเดมอมาลอเล่มเสอฮาลสีลบาอากูฮาสีเลบามนก you went honey le a khlan do her mall le no yathi so da pu wae the her man ning ka pe no so mo yathi so da pu wae the ton no wa ko phan sia ne chama ba ya san no yathi so da pu wae the di ma ton no ba a de san no ma ba o silo ba do no ka ni yathi ye ton no wa la po ba ne a yu ne saplan la kha yu ken hong da ba thi la cha bu a we a so la ga ya bu ne a phon no o e ya bu ne ton le a gai yu wifi vi o ya bu ne a phon no on blog ya bu ne a so la ga no me o sai wi si ออว้ยาบุเน่อวยองสาบาน้องู้ดาพิศวิเยาเน่พิวิลพลอวุนดาบพิลอเสกเรีว่าไฟเรียกไงได้ยาบุเน่คได้ลนนึเอาไว้มนดีมากกันแล้วยาบุเน่ลนหนึ่งเนาะอว้มดีมากกันเล่าเนาะอาไว้เผอไว้อะไรเพมีปลาเดปลเดียวเผาไว้เราตึเนาะมดีมักแล้วเนาะอสูรกรเนาะชินบพอเนาะอยู่พันติโตลนหนหรอเลาคุณจเนาะ ไอ้นายลองเชื่อวุ้งอย่างูเว้ยเพิ่มลูกเว้ยลองไข่โอ้ลูกเวลองไข่โดนระเบนน้องเฉี่ยวไว้เขาบุ้งสิโอน่อาสูนเียเบุงโดยวงอาสูนองแทชสและลูกเขาลสิเสนไอ้วุ้งเขาปลยเด็กแกมนีปลยเดมันดิพุงอาสูนอะอาสูน้ององกองตาดาบพุงใสอองก้องใสเลยปนเนาะลำไรแต่ละรปลยพุมันนิ่โดนลำไรผัดดูสิน่เรียกะชาน้ออลอองจานน้งเาไเ อัสุละกะเยว่าเสียะซะเนาะผาย้ายๆซิอะผ่อขอโอเวี้ยงตันน่ะพี่เสียวเลยผ่อ Wi-Fi ก็อย่าดัดโซลี่อย่างไร Wi-Fi จะคาโซเนี่ยอย่าบุนัยกระเปี้ยไว้ไม่สอดอ่ะไม่ย่อดูเล่นหลอกเข้าใหม่ไปดูว่าบายะซะมองเอซีอยู่เลยเออน้องอย่าบุนัยที่สุดตะผู้ไว้สิหาที่สุดเดดุขลั่นโดเฮปงเฮกลิ่นน้องไม่หาจะบ้อเหี้ยหมดเลยเนี่ยย้ายๆหาสู่ได้ฉีลองข้อมูลกระเปี้ยอัสุจะบัวมาตะต๋าหนาอะไรมื้อเนี่ยอะน้องละเนี่ยก็ไปที่สุดตะผู้ไว้แต่ไม่เสียบ้าสุน้องยังแก้หลอปยาดลเนาะสะเขบบากูอ่ะดิไส